สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทำตะขาบสองคู่นะคะ ตะขาบสองคู่ส่วนใหญ่ก็จะไว้ใช้ติดรอบพวงมาลัยนะคะ แล้วก็จะทำรัดพวงรัดข้อนะคะ อุปกรณ์ก็จะมี ริบบิ้นจำนวนสองเส้นนะคะ ความยาวก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำ รอบพวงมาลัยหรือว่ารัดข้อรัดพวงนะคะ ซึ่งรัดข้อรัดพวงก็จะอยู่ที่ประมาณหกสิบนิ้วนะคะ สำหรับพวงมาลัยพวงเล็ก แล้วก็รอบพวงสำหรับพวงมาลัยพวงเล็กนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนิ้วค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้นสองเส้นนะคะ สเตปเปิลค่ะ กรรไกร และที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นที่แบ่งริบบิ้นเบอร์สองแบ่งครึ่งนะคะ ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเบอร์สองแบ่งครึ่งที่เราทำเองนะคะ ไว้จะทำคลิปลงให้นะคะ ขั้นตอนแรกเรามาแบ่งริบบิ้นกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราแบ่งริบบิ้นเสร็จนะคะ เราจะได้ริบบิ้นทั้งหมดจำนวนสี่เส้นนะคะ หลังจากนั้นเราจะหาจุดกึ่งกลางของริบบิ้น พอได้แล้วเราก็พับเลยค่ะ หลังจากนั้นเรามาเริ่มกันเลย ค่ะ นำสอง ริบบิ้นสองเส้นวางทับกันนะคะ เราจะโชว์ขอบสีทองแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะพลิก ขอบสีทองค่ะ ลงด้านล่าง หลังจากนั้นงอริบบิ้นให้เส้นขวาทับเส้นซ้ายมือนะคะ ขั้นตอนถัดมา เราจะงอริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ยค่ะ ลักษณะนี้นะคะ สอดเข้าไปในช่อง ค่ะ แล้วเราก็จะพลิก พลิกเส้นที่อยู่ ซ้ายมือค่ะ พลิก พลิกสีทองเขาขึ้นมา หลังจากนั้นก็จะดึง ค่ะ โดยดึงทั้งด้านซ้ายมือแล้วนะคะ แล้วก็ขวามือจะจับเส้นที่อยู่ด้านล่างค่ะ ดึง ให้เขาแน่นให้เขาล็อกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พลิก ค่ะ เส้นสีทองกลับไปด้านหลังนะคะ แล้วก็งอริบบิ้น ในลักษณะนี้นะคะ ก็สอดเข้าช่อง แล้วก็ดึง ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตะขาบคู่ที่หนึ่งของเรา มาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เส้นที่สองของเรานำริบบิ้นทั้งสองเส้นนะคะ มาวางซ้อนทับกัน พลิกเส้นสีทองลงด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นงอริบบิ้น ขวาทับซ้ายค่ะ หลังจากนั้นนะคะนี่ค่ะ งอริบบิ้นในลักษณะนี้ แล้วก็สอดเข้าไปในช่องค่ะ แล้วก็พลิกริบบิ้นนะคะ หงายขึ้นค่ะ แล้วก็ทำการดึง ดึงทั้งเส้นด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ขวาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นพลิกเส้นสีทอง แล้วก็งอค่ะ สอดเข้าช่อง ดึงล็อก หลังจากนั้นเราจะนำตะขาบทั้งสองคู่นะคะ ทั้งเนี่ยค่ะ ทั้งสองชิ้นนะคะ มาวางประกบกันโดย เราจะใช้เส้นขวาทับด้านซ้ายนะคะ เราจะเชื่อมกันโดยนะคะ ขวาทับซ้าย หลังจากนั้นใช้เส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ ค่ะ งอ แล้วก็สอดนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ แล้วก็นำเส้นอีกเส้นหนึ่งนะคะ ค่ะ งอ เสร็จแล้วสอดเข้าช่องเนี้ยค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ เมื่อปลายเส้นที่เราดึงเนี่ยค่ะ เราก็จับงอ งออย่างนี้มาเลยนะคะ แล้วก็สอดเข้าช่องนี้เลยค่ะ อีกเส้นหนึ่งนะคะ ค่ะ รูดมาแล้วก็งอ แล้วก็สอดเข้าช่อง ดึงค่ะ ดึงให้เขาแน่นนะคะ แล้วก็งอ สอดเข้าช่อง ก็ดึง งอ สอดเข้าช่อง แล้วก็ดึงค่ะ พอดึงเสร็จแล้วก็จะงอ สอดเข้าช่อง แล้วก็ดึง เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ค่อยๆทำไปทีละแถวนะคะ แถวหนึ่งก็สองช่อง ค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ตะขาบในลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อเราทำจนสุดเส้นริบบิ้นที่เราตัดไว้นะคะ ตามความยาวที่เราตัดไว้ เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พอสุดท้ายแล้วเราก็จะมาทำการเก็บปลายของเขานะคะ โดยการดึงเนี่ยค่ะ เขาจะอยู่ลักษณะนี้ แล้วก็ดึงออกมา ทั้งสองเส้นนะคะ หลังจากนั้นใช้เส้นที่อยู่ด้านล่างค่ะ พับกลับขึ้นไปด้านบน ค่ะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บเลยค่ะ หรือใครจะใช้สกอตเทปติดก็ได้นะคะ ค่ะ เส้นที่อยู่ด้านล่างพับ ขึ้นบน ใช้สกอตเทป เอ้ย ใช้สเตปเปิลนะคะ แม็กไว้ได้เลย ใคร หรือจะใช้เทปกาวติดก็ได้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินออก ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เพราะว่าเวลาเดี๋ยวเราติดกาวนะคะ มันก็จะปิดรอยตรงเนี้ยค่ะ ตรงลูกแม็กของเราไม่ให้เห็นเหมือนเดิม ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ